ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์แต่งงานสร้างครอบครัวได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ ชาวราศีกุมดาวเสาร์จรทับลัคนาเป็นเอกนรเกณฑ์ได้องค์เกณฑ์และเป็นมุมอย่างนี้มาตั้งแต่วันที่ หนึ่งมีนาคมปีที่แล้วและอยู่ไปสองปีครึ่งแล้วในห่วงช่วงเวลานี้ที่คำว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่านับตั้งแต่วันที่สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงบุญกุศลหนุนนำเนี่ยโคจรเข้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่าบ้านที่ดินหลักฐานหลักทรัพย์ความมั่นคงในชีวิตมันเข้าเกณฑ์ไง สร้างครอบครัวเรียกว่ากระดุมพระพันธุลาภะพันธุแปลว่ามีลาภในการมีครอบครัวที่มั่นคงและประกอบกับในห่วงช่วงเวลานี้อีกประการหนึ่งดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วน ความรักคนรักดาวดวงดังกล่าวนี้โคจรเข้าราศีพฤษภตั้งแต่กลางพฤษภาจนถึงกลางมิถุนาเป็นข้อมูลให้ชาวราศีกุมจะได้ตัดสินใจว่า ถ้าเกิดพร้อมแล้วจะต้องแต่งงานเหมาะที่จะลงเอยแต่งงานมีครอบครัวในจังหวะนี้แหละคุณจะเจอคู่แท้และเจอคู่ที่ใช่มากกว่าห่วงช่วงเวลาอื่นๆที่จะทำให้ความสัมพันธ์ครอบครัวนำพาไปสู่ความมั่นคงในชีวิตครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศี ที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์แต่งงานสร้างครอบครัวได้แก่ชาวราศีกุมฟันธงครับ
ก็ตอน